นี่ครับดูความยืดของชีสครับผม นี่ครับ ให้เบิ้งเลยครับนี่พี่น้องโอ้ยชีสยืดครับ กราบสวัสดีครับอ้ายตั้มสไตล์ชาแนลยินดีต้อนรับคือเก่าครับผมพ่อแม่พี่น้องพอตัวนี้มา พิซซ่า บอกยางหอมนะครับผมพิซซ่าชีสครับผม เขาเรียกว่าพิซซ่าชีส นี่ครับดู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  ทางในจะเป็นยังไงมาเบิ่งครับ ทอมร้อนๆครับผม นี่ครับผม เอาออกจากถาดเนาะ เดี๋ยวผมเอาออกจากถาดกันด้วย เราจะมาลองชิมกัน เดี๋ยวหาจานก่อนนะครับ ให้เห็นชัดๆนี่เป็นถาดเล็กนะครับ ฮาวาเอียนซีฟู้ด ชีส นี่พามากินพิซซ่าชีสครับผม ผมเก็บกองให้ ทำกองให้มันดีๆก่อน มันน่าค้นหาเนี่ย นี่ครับอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยปึ๊บ จะได้ตั้งได้ครับผม ปั๊บ นี่ครับ ครับผม เห็นจะจะปึ๊บนี่ครับ มาครับ มาลองกันโลดเดี๋ยวมันจะชีสมันจะบ่ ได้ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องใส่มายอง ใส่ซอสพริกก่อนครับ จากครึ่งหนึ่งพอแล้วครับ สิบเบิดครับผม เอาละครับ ครับต่อไป จัดได้ครับ พิซซ่า กินแต่ไอ้ ลาบตำพุงเขาก็ มาแนวนี้ครับผม มาลองรีวิวแนวนี้เบิ่งครับผม พิซซ่าชีส เด็กน้อยมากมากครับผม เด็กน้อยมักแห้งนะครับเนี่ยพิซซ่าชีสเนี่ย ครับ เริ่มกันเลยครับผมมา ช่วงนี้อากาศร้อนครับผม มาเริ่มกันเลย ชีสเยิ้มๆครับผม เรามาลองดูว่าชีสจะเยิ้มหรือเปล่าครับ นี่ครับ ชีสนะครับ ชีส ชีสครับ <coughs> ชีสนุ่มมากเลยครับผม <coughs> เป็นหน้าชีสครับผม นี่ครับ เป็น ฮาวายเอียน หน้าฮาวายเอียนครับฮาวายเอียนชีส ใส่ชีสลงไป สิเป็นซี่แล้วครับ โอ้ สุดยอดครับ กินร้อนๆนี่ชีสยืดนะแต่ถ้าเกิดสั่งกลับมาบ้านเนี่ย โอ้ ชีสจะแข็งครับต้องเอามาเวฟไหมที่จริงมันแบบจะยืดแบบปู๊ดเลยครับ แต่ตอนนี้คือเขากลับมาแล้วสั่งมาไปซื้อมาแล้วกลับมาเนี่ย เอามาเวฟเพิ่มอีกทีนึงมันก็ความ ที่เป็นชีส ความยืดของชีสก็จะแบบ ลดลงอีกถ้าเกิดกินอยู่ร้านนี่คือแบบ จะยืดเลยครับผมนี่ผมสั่งกลับบ้านมาลอง เอามารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ้งซื้อครับผม <coughs> ว่าจะเป็นยังไง ก็เขาทาอยู่ครับมี ฮาวายเอียนนี่ก็จะมี กุ้งครับผมมีหอยแล้วก็มีผักมีปูอัดแล้วก็มีเบคอนครับผมเบคอนครับ ก็ถือว่า สุดยอดขึ้นครับอีกแบบหนึ่งก็ แซ่บอยู่กันคือกันอยู่ครับผม ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับจังซี่แหละครับของประเภทนี้ก่อน มาม่าปลากระป๋อง อาหาร นี่ครับพวกอาหาร พื้นบ้านอาจจะ บ่ได้รีวิวครับเพราะว่า บ่มีเวลาไปหา ตอนนี้ก็เอาแบบว่าอาหารสำเร็จรูปเร่งด่วนครับผม สั่งมาปุ๊บรีวิวได้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ นี่ครับดูความยืดของชีสครับผม นี่ครับ ให้เบิ่งนะครับนี่พี่น้องโอ้ยชีสยืดครับโอ้ยตุ้ม มาครับอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับนะ พี่น้องและพี่น้องผู้ให้เกียรติเขามารับชมนะครับผม มาชิ้นหนึ่ง โอ้พี่น้อง <coughs> สุดนะครับ <coughs> เต็มมอกลอกครับผม โอ้ เหลืออีกเกือบหมดครับผมเนี่ย เล็กนี่ก็เดี๋ยวไปจัดการดีครับ นี่ก็รีวิวพิซซ่า หนาฮาวเอียนชีสนะครับพิซซ่าชีสหนาฮาวเอียนนะครับผม ครับ ผู้ใดเข้ามารับชมรับ ดูกับ คลิปนี้ก็จังไดก็ ถ้าเกิดมัก ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้อ้ายตั้มสไตล์ <coughs> เอาละครับ ครับ อาจจะสมควรแก่เวลาครับเอาซ้ำนี่แหละครับผมก็เหลือไว้นิดหน่อยครับผม กินเกือบเบิดกล่องเลยครับ <laughs> ก็ผู้ใดแวะเวียนเข้ามารับชมก็จังไดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ้ายตั้มสไตล์ชาแนล เนี่ยนะครับผม จังไดก็ ฝากติดตามนะครับผมจังไดก็พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าคลิปหน้าจะเอาอย่างมานำเสนอครับ จังไดคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ